กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม หายไปตั้ง 2-3 วันเนี่ย แล้วก็คลิปนี้หรือไม่ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับ แต่ดูแล้วอาจจะเป็นคลิปหน้านะเพราะ ไม่แน่ใจว่ะ หรือคลิปนี้วะ เอาเป็นว่าคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายนะครับของ ปีนี้ หรือเปล่า คลิปหน้าสักเดี๋ยวคิดก่อน คลิปนี้จะลงวันที่ 30 ตอนเช้า ถ้าเป็นคลิปหน้าก็จะลง 31 ตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วกัน ก็วันนี้ผมมารีวิวเป็น คิคุโนะโจนะครับ นักดาบรูปงามของวาโนคุนิ ถึงตัวเขาจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายนะ แต่จิตใจเขาเป็นผู้หญิงเลยนะ ผู้ชายแล้วไงน่ารักก็พอปะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันที่เทรดตอนที่ตัวละครนี้ 4 ดาวกันเลยดีกว่าครับ ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะ หน้ากากปีศาจเมื่อเวลาเหลือน้อยกว่า 60 วินาทีนะครับ คือ 1 นาทีสุดท้ายนั่นแหละ แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill 1เร็วขึ้น 100% และย่นเวลา cooldown skill 2เร็วขึ้นอีก 100% เมื่อตัวเองอยู่ในสถานะหน้ากากปีศาจนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% เมื่ออยู่ใน เขตสมบัติทีมศัตรูนะ ฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อ KO ศัตรูได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเทรด เมื่อตัวนี้ 5 ดาวเลเวล 80 นะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 30% ไม่แสดงผลซ้ำ เมื่ออยู่ในสถานะหน้ากากนะครับ ย่นเวลา cooldown การหลบหลีก เร็วขึ้นอีก 50% เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะ เขตสมบัติที่ตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเขตสมบัติของทีมเราหรือทีมเขานะ จะลด skill หลบลงนะอีก 50% แต่ต้องไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยนะ แล้วก็ boost เพจนะครับ สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้นอีก 10% มาดูกันที่ skill กันเลยดีกว่าครับ skill แรกนะครับ ขออนุญาต พุ่งชนสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้ศัตรูนะครับ ในระยะไกล หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาหนึ่งนะครับ skill นี้เมื่อเลเวล 5 นะครับพลังโจมตีจะอยู่ที่ 99 นะครับ โจมตีต่อเนื่องสูงสุด 5 ครั้งนะครับ และครั้งสุดท้ายพลังโจมตีจะอยู่ที่ 105 นะครับ cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ อะไรวะเนี่ย สิ่งที่สมคือใจของท่าน โสมม สิ่งที่โสมมคือใจของท่านนะครับ พุ่งชนสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลาง หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัว ในระยะเวลาที่กำหนดเหมือนกันกับ skill หนึ่งเลย แล้วก็ skill นี้เมื่อ เลเวล 5 นะครับ จะลดพลังป้องกันลงด้วย skill นี้นะครับ พลังโจมตีจะอยู่ที่ 490 ลดพลังป้องกัน 10% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ 20 วินะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เกมที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เหรียญอาจจะเป็นสายแบบ โจมตีนะ น่าจะดีนะครับนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแรกใน Friend Battle กันดีกว่า เกมแรกอยู่ที่เดดโรซ่านะครับ เอาจิงจกใจเย็น ร้องทุกคลิปเลยเราอะ อะไรกันครับเนี่ย ฝั่งเรามีโรเจอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝั่งเขามีเป็นลูฟี่โอนิมี ชื่ออะไรนะ นวดขาว นุ่มนะครับ แล้วก็เป็น อดีตพลเรือเอกนะครับ ชื่ออะไรอะคุซัน ลืมชื่อโคตรบ่อย ลืมชื่อทุกตัวบอกเลย มีเอกเด็กเขาเอาเอกเด็กมาเล่นนะครับ ไม่ได้เอาหนวดขาวมาฮะ ไปฮะ ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์เกมนี้หน่วงๆนะ มันน่าจะไม่ใช่ผมคิดไปเองคนเดียวหรอกมั้ง มันหน่วงแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์มันชอบหมุนนะ มันน่าจะแบบ คนรี ID เยอะจัดมันเลยหมุนนะ น่าจะใช่นะ หลบปลากัน คือจริงๆแล้ว รี ID นี่แบบคนรี ID เยอะนะ เด็กๆนะ รีมาขายกันเยอะโพด ใจเย็นหน่อย เฮ้ยจะ ฟันไป ไปเลยครับจึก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  โอ้โห เรือผมครึ่งหลอดละอะไรครับเนี่ยถอยกัน เฮ้ย เออ ตัวละครตัวนี้จะเก่งตอน1 นาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่1 นาทีนี่แบบ ยังทำอะไรยากนะ จริงๆแล้วตอน ก่อน1 นาทีเราควรที่จะแบบ ยึดธงหรืออะไรก็ได้นะครับ ฟันไป เรียบร้อย ตาย แล้วก็ เดี๋ยวเรายึดตรงนี้ ยึดตรงนี้เสร็จน่าจะแบบเกือบ1 นาทีพอดีเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ ครับ ครับใจเย็น ลองปลานะเพื่อน เฮ้ยเราเนี่ยแหละโดน โอเค1 นาทีมานี่ เรียบร้อยหนึ่ง โดนขาวใจเย็น ตายไปอีกแต่ไม่ใช่เราอะ มานี่ ตอน1 นาทีเราโคตรบู๊เอาจัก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 เรียบร้อยครับ double kill หลบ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  มาดีมาดี1 นาทีสุดท้ายนี่แบบว่าโคตรมัน ไปฮะเอาใหม่เมื่อกี้ตายเฉยเลย ไม่น่าทันหรอกฝั่งนู้นนะตายเอาไม่ตายฮะ ขอตัวหนึ่งมาดีมาดี จบละฮะ บอกเลยว่า1 นาทีสุดท้ายนี่ตัวนี้มันมากเป็นตัวละครที่เก่ง เก่งตอน1 นาทีนะ แต่ก่อน1 นาทีนี่เราควรวิ่งยึดธง ไปเรื่อยๆนะครับ คิวไป5 ตัวนะครับก็ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมที่2มาอยู่ที่วาโนคุนินะครับ ฝั่งนู้นมี EX ด้วยนะครับฝั่งเราไม่มีนะ แล้วก็ เกมที่2นี่อัดใหม่ <laughs> เกมเมื่อกี้หลุดอยู่ๆก็เด้งออกไปหน้าโฮมโทรศัพท์เฉยเลย อะไรกันครับนี่อ่ะ 62,000 นะครับทีมเรา ฝั่งเขาก็ 62,000 63,000 นั่นไง ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่นะ แค่ฝั่งเขามี EX พลังเยอะน่าจะตรงที่ EX ด้วยนะ ฝั่งเราไม่มีนะ สู้ยากเหมือนกัน แล้วก็ผมไม่ค่อยจะชอบด่านนี้เลยเพราะว่า แคบ มันแคบแล้วผมเล่นยาก มันน่าจะเดินช้าไหมตีแบบเนี้ย วิ่งเอาปกติดีกว่า ครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยพี่โอนี้ ไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง ปาดไปฮะ เกือบตายแล้ว จริงๆแล้วเราไม่น่าบู๊เยอะนะ ปาดไปอีกทีฮะตาย แค่นี้แหละฮะถอย กลับไปเจียมเจียมดีกว่า เฮ้ยครับ กลับมายืนเจียมเจียมโอ้ยโอ้ยโอ้ย หน้าจอ มุมกล้องมันแบบ ใครบ้าง รอเอเนลมาทางนี้แล้วกัน ปาดไปเลยจัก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  ครับ เชือดอีกที เชือดเฉือนนะ ใจเย็น เฮลมี ไม่รู้ฮะถอย หาเพื่อนช่วย ไปละ เฮลเพื่อนเฮล ช่วยเราหน่อย ไปอีกทีนึงฮะ ถอย เฮ้ยครับ โอเค ปล่อยให้เขาไปตีกันเอานะ เราอีก15 วิใช่นะ ถ้าไม่ถึง15คือไม่ถึง1 นาทีไม่อยากบวกกับใครเขานะ6 วิ 5 วิเพื่อน5 วิ 2 1ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใครนุ แย่ละแย่สุดๆเลยติดอันเนี้ย ไม่ตายหรอกเขาอะ ชึบ เดี๋ยวเท่เพื่อนเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ช่วยกันยึดหน่อย เดี๋ยวเข้า แล้วก็ขอทานผลไม้ ขอทานผลไม้ด้วยครับ ไปเร็ว ธงนี้ธงเดียวธงเดียวธงเดียวเท่านั้น แค่ธงเดียวแค่ธงเดียว แค่ธงเดียวเท่านั้น เรียบร้อย เกมที่2ก็ชนะ เย้ MVP ด้วย MVP ได้ไงครับเนี่ย <laughs> ฆ่าไป3ตัวยึดไป4ธงนะครับ โอเคครับผมเกมที่3ก็วนมาอยู่ที่เดดโรซ่านะครับ ดีแล้วล่ะ <laughs> มันเป็นด่านที่ เล่นง่ายสำหรับผมมากเพราะมันกว้าง ชอบด่านเล่นกว้างๆนะ แบบเมื่อกี้นี่มันแบบ มันดูกว้างนะแต่มันเป็นซอยแคบๆผมไม่ชอบ เอาอะไรเด้ง อยู่ๆก็แจ้งเตือน เดี๋ยวเช็คเสียงกัน กลัวเสียงเกมดังนะ ไม่ใช่อะไร ปรับในตัวเกมตั้งค่าไว้1นะ หมดเลยนะ แต่บางทีเสียงมันแบบ เปิดไว้สุดนะ อัดคลิปมาเสียงดัง เสียงดังมากก็มีนะครับไปเพื่อนไปยึดนะ เรายึดตรงนี้ ไม่เดี่ยวเกิน โดดมางี้เลยอะเกิน เกินไปไหม ป่าเอา โดนอีกเอา ครับ จึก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  ถอยครับ สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะถอยนะ เอา โหเขาตีมาถึงด้วยฮะ ไปละ เอาจริงคือถอยอย่างเดียวนะนาทีนี้ โอ้โหยังโดนอีกอะ เอ้า กดมาทำไมอะ แย่แล้วกดคู่สั้นมาทำไมมันแลก สุดๆไปเลยยิง ยิงไง แช่แข็งไงล่ะ เกือบตายละ ตาย <laughs> มันยังเล่นได้อยู่เลยว่าก็ไม่รู้คูซัน คลิปหน้าคูซัน น่าสนใจนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ ยึดธง ไอ้ปลามาใจเย็น กลัวโดนปลาเนี่ยแหละ ชึบ อุ้ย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 ตายนะนี่ โอ้เกือบตาย5 วิ มาลูฟี่ เฮ้ยชึบ โอ้ เราจะตายนะนี่ ฮึบ โอ้คือ เอาใหม่เอาใหม่แพ้ไม่ได้ no ห้ามแพ้เด็ดขาดนะ ยึดธงเร็ว ธงเร็วเข้า เพื่อน โอ้โห โคตรเป็นงานเลยฝั่งเนี้ย มานี่ให้หมด ยึดธงเร็วเข้า เรียบร้อยชนะ <laughs> ฆ่าใครไม่ได้เลยด้วยลงด้วย ดูเกมเนี้ย <laughs> ข้าวหนึ่งเองอะ โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับผม แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้สักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปของพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ละ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ